นี่เรามาเล่น เรามาเล่นสปริงบอร์ดบ้านเรากันดีไหมโอเค ไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดรองเท้าใส่รองเท้า โฟมี่ลงไปเถอะนะเราเราคนแรกคนเดียวก่อน
ไม่เอาฉันจะเล่น
ไม่เอาเราก็จะเล่นเหมือนกันโฟมี่ไปเล่นอย่างอื่นนู่นไป
ฉันไม่มีอะไรเล่น
ก็รถเข็นนั่นไงไถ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 นั่นน่ะ
อ้าว
เธอซื้อมาให้เราแล้วเราก็ให้ยืมเล่นไง
มันเล็กจ้า เอาฉันจะเล่นคนเดียว
โอ้ยเราก็จะเล่นคนเดียวแล้วแล้วเธอก็ไปเอาพี่ชายของเรามาเล่นด้วยสิ
ไม่เอาฉันอยากเล่นกับเกลลี่
อ้าวก็พื้นที่มันน้อยอะ
นี่เธอยังชวนเรามาเล่นเลย
หมายถึงว่าให้เธอออกไปเล่นรถเข็นแล้วเราเล่นสปริงบอร์ด
ทำไมเธอไม่แบ่งปันเราล่ะ
อ้าวก็บ้านเราไม่ใช่บ้านเธอนะ
เฮ้ย นี่เราไม่มาดีกว่า
มาก็ไม่ต้องมาเราอยู่กับพี่ใหม่ก็ได้
งั้นเรากลับบ้านดีกว่า
กลับไปเลยสดละ รีบๆไปลองสิโฟเม่ช้านะ
เกลลี่ไม่แบ่งปันกลับบ้านดีกว่า
เย้ในที่สุดฉันก็เล่นเล่นคนเดียว ทำไมสนุกจังเลยเราเล่นคนเดียว อยากมีเพื่อนเล่นด้วยจัง โฟมเล่นจบแล้ว แม่ก็ไม่อยู่ซะด้วย ทำยังไงดีเนี่ย พอเราอยู่คนเดียวแล้วทำยังไงดีเนี่ยโฟมมี่อยู่ด้วยแต่เราไม่แบ่งปันเพื่อนก็เลยไม่ยอมเล่นกับเราถ้าเรามีเพื่อนเยอะเราก็ได้ เล่นกับเพื่อนสนุกสนานแน่นอนเอ๊ะทำยังไงดีนะ อ๋อเราต้องแบ่งปันกันสิไม่ตาโฟมมี่ซะแล้วแม่ โฟมมี่เราขอโทษ โฟมมี่โฟมมี่เราขอโทษ
ขอโทษอะไรหรอเกลลี่
ก็ที่เราไม่ให้เล่นสปริงบอร์ดไง
แล้วทำไมเธอถึงไม่ให้เราเล่นล่ะ
ก็มันแคบที่พื้นมันไม่มี
งั้นเธอจะแบ่งปันเราหรือยัง
แบ่งละไปเล่นสปริงบอร์ดดีกว่าขอโทษนะโฟมี่
ไม่เป็นไรเกลลี่
ไปไป
กลับบ้านกันเถอะลูก
ได้เลยค่ะแม่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาใหม
บ๊ายบายโฟ่มมี่พรุ่งนี้เจอกัน
ขอบใจนะที่แบ่งปันเรา
ไม่เป็นไรบ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกัน ถ้าเราแบ่งปันเพื่อนๆเราก็จะมีความสุขเราก็จะอยู่กับเพื่อนแบบไม่ทะเลาะกัน เด็กดีต้องแบ่งปันไม่ทะเลาะกันนะคะ
ละครเรื่องนี้
สอนให้รู้ว่าเราต้องแบ่งปันกันนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้
นี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่า
แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้านล่างนี้เลยนะคะ
ลืมกดกระดิ่ง